นี่ไงถึงแล้ว บ้านแม่อมกิ นี่ครับทุกคน จะถึงตรงบ้านแม่อมกินะครับแล้วก็จะมีแยกซ้ายเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราดูว่าตรงไหนนะครับ ตรงนี้เรามาจากแม่เสลียนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ถ้ามาจากแม่สอดนะครับ ก็จะเลี้ยวทางด้านขวานะครับ
สวัสดีครับทุกคน สำหรับ EP นี้นะครับ
เปิด
ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
บวกว่ะ
ซึ่งเราจะให้ทุกคนได้ดูเส้นทางนะครับเส้นทางขึ้นดอยโทโจนะครับ
บวก
บ้านแม่อมกิท่าสองยางนะครับ ขึ้นจากถนนเส้นหลักนะครับ
โอ้ให้ความร่วมมือด้วย
105 นะครับ
ดีมาก
ขึ้นไปประมาณ500 เมตรนะครับทุกคนเป็นทางดิน 500 เมตรนะครับ
เรียกว่าสแกนแยก
ผ่านดงข้าวโพดเข้าไปนะครับทุกคน
100 800 เมตร
ครับเดี๋ยวเราไปชมเส้นทางนะครับขึ้นดอยโทโจครับทุกคน ไปครับ
มีป้ายป่ะ
เออน่ะตรงโค้งนั่นแหละ
อ๋อมีป้ายบอกนะครับทุกคนตรงนี้
นี่ไงโทโจเนี่ย
ลานกลางอ๋อนี่ครับทางเข้าดอยโทโจนะครับทุกคน
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
โอ้โห
โอ้ย
ดู
ออกนะอีกแค่500เอง
ทุกคนครับเรามาดูสภาพเส้นทางนะครับตรงนี้ครับเป็นทางดินนะครับแต่มีการปรับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ วันนี้ก็วันที่25ใช่ไหม
25
25 ตุลาคมนะครับ2568นะครับนี่มีการปรับถนนเรียบร้อยนะครับ
อืม แต่ว่ามันโล่งมากเลยนะ โอ้นู่นนะนู่น
อุ้ยฝนตก ฝนตกทางนู้น
อุ้ยดีอย่างเงี้ยแหละถ้าไม่มานะพรุ่งนี้ทะเลหมอกหน้าตึ๊บเลยแหละอ่ะจริง อ่ะไปเชื่อพี่เคยดู นู่นนะมีรถด้วยโอ้ยไม่อยู่คนเดียวเว้ย นะรถขึ้นไปอีกคันหนึ่งแล้ว สองคันแล้ว แต่ไม่รู้เขาจะกลับหรือว่าไงนะ
มันก็เป็นทาง เลาะไร่ข้าวโพดไปนะครับทุกคน ก็ถือว่าขับไม่ยากนะครับนี่ครับ
ใช่ อันนี้ง่ายสุดแล้ว มีเกตมีเต็นท์กลางแล้วนั่น
ป้าเป็นห่วงจริงๆกลัวอยู่คนเดียว
อืม
สภาพทางถ้าอย่างนี้รถเก๋งมาได้
อู้มีได้เหรอ
ค่อยๆยอดนะ
โอ้ ผ่านเมื่อวานนี้มาได้ก็โอเคแล้ว อุ้ยพี่ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้อย่าไปตรงกลาง ดูสิ
ตรงกลางเจอกระดอเจอตอ
หิน
เฮ้ย นู่นนะครับด้านบนนะครับตรงนี้ชันนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ มอนกวาซ่าเรา เอาไงดี
เราไปโทโจนี่แหละ
ดอยโทโจ
เออน่าสูงสุดแหละกว่าซาเตีย
ดูได้ไง
ก็นั่นนะอยู่ตรงนั้นนะ
ล่ะ
เออน่ะ
โอเคครับเราไปโทโจ
เห็นปะ
ด้านซ้ายก็คือม่อนกวาซ่านะครับ ป้าบอกเตี้ยไม่ชอบ <laughs> ป้ามาดอยโทโจครับ
ชอบสูง
อ๋อเป็นคนละลานกันละพี่นึกว่าลานเดียวกันนะ อ๋อตรงทางขึ้นนี้จะชันนิดนึงครับแต่ก็ยังพอได้ครับ โอ้ย
อืม
โอ้ ย ถึงแล้วดอยโทโจฝนตก
อุ้ยมีหลายเต็นท์
บานเลยคนเยอะมากเลยทุกคน
นั่นคือทางที่เราเข้ามานะครับดูนะครับ เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะครับ เข้ามาก็ข้ามเนินข้าวโพดมานะครับ แล้วก็ถึงนี่ครับไม่ไกลครับประมาณ 500-600 เมตรครับ วิวสวยมากครับ ครับก็จะประมาณนะครับบรรยากาศเส้นทางขึ้นดอยโทโจนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่รถทุกชนิดก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ